ภาษาไม่ใช่เพียงคำพูดหรืออักษรที่เราใช้สื่อสาร แต่คือสะพานที่เชื่อมโยงความคิด ความรู้สึก และวัฒนธรรมของมนุษย์ทั้งโลก ภาษาเปิดประตูให้เราเข้าใจตนเอง เข้าใจผู้อื่น และเข้าใจโลกที่กว้างใหญ่ไพศาล หากไม่มีภาษา ความรู้และประสบการณ์ของมนุษย์จะถูกจำกัดอยู่เพียงคนเดียว แต่เมื่อมีภาษา เราสามารถถ่ายทอดสิ่งเหล่านั้นสู่คนอื่น และส่งต่อรุ่นสู่รุ่น ลองคิดดูว่าหากไม่มีภาษา เราจะไม่สามารถเรียนรู้จากประวัติศาสตร์ ไม่สามารถรับรู้ความรู้สึกของใครอีกคน และไม่สามารถสร้างความเข้าใจระหว่างกันได้เลย ภาษาเป็นเครื่องมือที่ทำให้สังคมดำรงอยู่ได้ เพราะมันช่วยลดช่องว่าง สร้างความร่วมมือ และเป็นรากฐานของการพัฒนาในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ ศิลปะ เศรษฐกิจ หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ภาษาแต่ละภาษายังเป็นเหมือนวิญญาณของวัฒนธรรมที่สะท้อนถึงอัตลักษณ์ ความคิด ความเชื่อ และภูมิปัญญาของผู้คน การเรียนรู้ภาษาใดภาษาหนึ่ง จึงไม่ใช่การจำคำศัพท์หรือกฎไวยากรณ์ แต่คือการเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับชีวิต เราได้เข้าใจโลกนี้มากขึ้น เห็นคุณค่าของความแตกต่าง และมีโอกาสสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับผู้คนต่างวัฒนธรรม ในโลกที่เชื่อมถึงกันได้เพียงปลายนิ้ว การรู้ภาษาเพียงภาษาเดียวอาจไม่เพียงพออีกต่อไป การรู้หลายภาษาไม่เพียงเพิ่มโอกาสในด้านการศึกษาและการทำงาน แต่ยังทำให้เราสามารถสื่อสารกับผู้คนจากหลายมุมโลกได้อย่างเข้าอกเข้าใจ ดังนั้นภาษาไม่ใช่เพียงเครื่องมือ แต่คือพลังอันยิ่งใหญ่ที่สร้างความเป็นมนุษย์ สร้างสังคม สร้างโลก หากเราตระหนักได้ถึงคุณค่าของความสำคัญของภาษา เราจะรู้ว่าทุกคำที่เราใช้ และทุกภาษาที่เราเรียนรู้ คือการขยายขอบฟ้าแห่งชีวิต ยิ่งทำให้เรามีอิสระที่จะเข้าใจและเข้าถึงโลกในแบบกว้างใหญ่กว่าเดิม ทุกคนลองสังเกตดูว่าประเทศที่มีความก้าวหน้ามักจะใช้ภาษาที่มีการใช้อย่างแพร่หลาย ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และภาษาอาหรับ และทั้งหมดนี้คือสาเหตุของความตั้งใจที่ทีม Dreamer ต้องการให้มันเกิดขึ้นกับประเทศบ้านเกิดของพวกเรา และไอเทมที่ทีม Dreamer ต้องการให้เป็นบันไดขั้นแรกของการเรียนรู้ภาษาสำหรับเยาวชนไทยคือ Arabic Word Game Card ซึ่งเป็นเกมการ์ดที่สนุกและสอดแทรกการเรียนรู้ภาษาอาหรับ และนอกจากนี้เรายังมีความตั้งใจที่จะเพิ่มสินค้าที่เป็นภาษาอื่นนอกจากภาษาอาหรับ และเราจะเป็นจุดเริ่มต้นของความก้าวหน้า เพราะภาษาคือความก้าวหน้า
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bonjour à tous.
อะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم.